สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับมากันหน้ามืดๆหน่อยนะมาตั้งไฟหน้ารถครับมีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าสอนตั้งไฟหน้าหน่อยวันนี้เราพามาดูนะครับวิธีการตั้งไฟหน้า City ตัวนี้นะ หน้าใหม่อ่ะไม่รู้รุ่นอะไรอ่ะจะเรียกไม่ถูกเหมือนกัน City จำชื่อจำพวกรหัสไม่ได้นะถ้าเป็น Civic เนี่ยจำได้อยู่โอเคมาเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าวิธีตั้งไฟหน้าตั้งยังไงนะไฟ
ไฟหน้าเป็นแบบนี้นะ
น้องเขาบอกว่า มันเตี้ยไปหน่อย เอาขึ้นใช่ไหม เอาไฟขึ้นใช่ไหม เนี่ยเขาบอกว่ามันเตี้ยไปหน่อย เดี๋ยวผมจะตั้งไฟขึ้นให้นะ Honda ดีหน่อยเขาจะมีบอกนะครับว่า ไฟตั้งตัวไหนเป็นขึ้นเป็นลงนะเขาจะมีบอกอยู่ที่โคมเดี๋ยวขอผมดูก่อนมันจะมีบอกเลยสังเกตดูครับนี่ up down เห็นไหม เนี่ยตรงนี้เป็น up down แล้วก็ มันจะมี ซ้ายขวาอีกซ้ายขวาน่าจะเป็นตัวนี้มั้ง นี่ LR เห็นไหมถ้าเป็น Honda จะง่ายหน่อยมันจะตั้งได้แต่ถ้าเป็น Toyota อะไรเงี้ยมันต้องดูเอาเองนะครับตอนนี้เราต้องการ up นะเราก็แทงลงไปในนี้ แทงไขควงลงไปในนี้ เห็นไหม แล้วเราก็หมุนไปทางนี้ แล้วไฟมันก็จะขึ้นเอายืนบังฝั่งนู้นให้คน ดูนะไฟมันขึ้นมาสองข้างพอยืนบังไปแล้วมันจะหายไปข้างหนึ่งตอนนี้เหลือแต่ข้างซ้ายนะ อัพ ขึ้นนะเห็นปลายหางขึ้นแต่ไม่เยอะ เดี๋ยวตั้งข้างนี้หน่อย ข้างนี้ก็เหมือนกันนะ ข้างนู้นมันจะออกซ้ายเยอะ เหมือนกัน ชายไฟมันหนีขึ้นไปแล้วเห็นไหม สังเกตนะตรงนั้นมันจะมีสองก้อนนะเห็นไหม นะที่ผมชี้เห็นไหมปลายนิ้วชี้ผมเห็นไหมผมจะตั้งให้ไฟมันหนีขึ้นมาอีกสังเกตดูนะ เห็นไหมเห็นชายไฟล่างนะ นี่นะครับ Honda ตั้งง่ายหน่อยเพราะว่า Honda มีบอกเรานะว่าเราจะตั้งซ้ายตั้งขวานะแต่ว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันจะไม่มีนะเนี่ยเฉพาะ Honda จะมีที่ข้างซ้ายมันไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะมันตกไฟมันตกไปข้างซ้ายเยอะ ไฟอ่ะถ้าให้ดีนะข้างขวาจะต้องออกไปตรงๆแบบนี้ ข้างซ้ายต้องลงไปข้างล่างเอาผ้าออก เนี่ย ข้างซ้ายไฟมันจะตกไปข้างล่างข้างขวามันจะอยู่ตรงนี้อันนี้คือไฟปกตินะครับที่ไม่ให้ข้างขวามันเบ้ออกมาข้างไม่ให้ฝั่งคนขับมันเบ้ออกมาข้างขวาเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเวลารถมันสวนนะครับมันก็จะไปแยงตาคันอื่นเขาแต่ข้างซ้ายที่ให้ตกซ้ายเยอะๆเพราะว่าเวลาเราขับอ่ะเราจะได้เห็นว่าซ้ายมีอะไรมาไหม นะอันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะครับก็ไฟข้างซ้ายก็ลงไปทางนู้นที่เราตั้งอย่างที่ผมบอกมันขึ้นมันเหมือนมันแทบจะไม่เห็นว่ามันขึ้นเพราะว่าข้างซ้าย มันลงไปทางล่างเยอะแต่ว่าข้างขวาเราจะเห็นชายไฟพอดีเลยเนี่ยสังเกตครับชายไฟอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้มันอยู่ที่เรานะว่าเรา เราถนัดไฟสูงไฟต่ำขนาดไหนแต่นี่ ให้ดูเลย ไฟผมก็ไม่ได้แยงตามากนะเห็นไหม ไม่ได้แยงตาไม่ได้อะไรมากนะ ถ้าแยงนะมันจะเป็นประกายแบบวิ่ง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 เข้ากล้องเลยอันนี้ไม่เท่าไหร่นี่เป็นแสงสะท้อนเฉยๆก็เรียบร้อยนะครับตั้งไฟหน้าก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวรอบหน้ามีรุ่นอื่นนะครับมี All New D-Max มี Vigo นะเดี๋ยวจะมาสอนตั้งนะเพราะว่าผมเองก็จำไม่ได้นะครับว่าตรงไหนมันเป็นขึ้นเป็นลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราลองดู มาถึงเดี๋ยวเราลองดูแล้วลองตั้งกันดูเลยว่ามันขึ้นมันลงแค่ไหนนะส่วน Honda สังเกตดูนะครับจุดตั้งไฟเขาจะมีบอกเลยว่าตรงเนี้ย ข้างไหนหมุนขึ้นข้างไหนหมุนลงข้างไหนไปซ้ายไปขวารูตรงไหนมันจะมีสัญลักษณ์บอกใกล้ๆช่องนะเดี๋ยวรอบหน้ามีรุ่นอื่นมาเดี๋ยวให้มาตั้งไฟเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปเพียงเท่านี้นะสั้นๆ พอเข้าใจเนาะดูแล้วพอเข้าใจเนาะเรื่องไฟสังเกตดูนะถ้าเรานั่งยองๆเนี่ยเรานั่งยองๆมันยังไม่แยงเลย ถ้าในกล้องอะแยงแต่ถ้าในตาเนี่ยมันยังไม่เห็นเลยเนี่ย อันนี้เป็น LED ที่ผมขายนะครับราคา 1,300 บาทนะครับโอเค ไปละสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ